ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ทางช่อง ก็จะมีวัตถุมงคล เหรียญโชคดีเฮงเฮงรวยรวยรุ่นแรก หลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมันมาให้พี่ได้บูชากันนะผม สำหรับเหรียญโชคดี เฮงเฮงรวยรวยรุ่นแรกหลวงปู่แผ้ว จัดสร้างขึ้นในวาระพิเศษครับผมก็คือวาระ ครบ102 ปีหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะผม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เหรียญโชคดี ขึ้นในครั้งนี้ก็เพื่อ สมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์ และ ทำบุญ โรงทานวัดรางหมันนะผม ยังไงก็ดีวันนี้ผมก็จะมาเปิดให้พี่ได้บูชากันนะพี่นะ ลักษณะตลับกล่องเหรียญโชคดีก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะทางวัด จะไม่ได้ซีนมานะผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม ทางวัดจะไม่ได้ซีนมานะพี่นะ เหรียญโชคดีเป็นเหรียญขนาดจิ๋วนะผมขนาดเล็ก เหรียญโชคดี เฮงเฮงรวยรวย วาระพิเศษหลวงปู่แผ้ว ปวโรอายุ102 ปี82 พรรษาวัดรางหมันนะผม ลักษณะตลับกล่องจะไม่มีซีลนะพี่นะ เป็นงานวัดจัดสร้างครับผมวัตถุประสงค์ก็ตามที่ผมแจ้งไป ที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นก็เพื่อ สมทบทุน สร้างพระมหาเจดีย์และก็ ทำบุญโรงทานวัดรางหมันนะผม เดี๋ยวยังไงก็ดีผมก็จะแกะให้พี่ดูสัก 2-3 เหรียญนะพี่นะว่าลักษณะเหรียญ จะสวยงามขนาดไหนนะผมที่ผมบูชามาก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำ นะผม เนื้อทองแดงรมดำจะสร้างทั้งหมด 19,999 เหรียญเท่านั้นนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันพี่ ว่าลักษณะของเหรียญจะสวยงามขนาดไหนนะ เดี๋ยวดูกันสักประมาณ 2-3 เหรียญเนาะพี่เนาะ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญขนาดเล็กนะพี่นะขนาดจิ๋ว เหรียญรุ่นนี้ทางวัด จะไม่มีการตอกเลขรันเบอร์นะพี่นะ เหรียญที่จะตอก เลข run number ก็จะเป็นเนื้อทองคำเท่านั้นนะผมที่ตอกเลข run number นะสำหรับเนื้ออื่นๆก็จะมี เนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้อทองฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำ ก็จะไม่ได้ทำการตอกหมายเลข run number ไว้นะผมทางวัดจะตอกเฉพาะ โค้ดจีนไว้ผมโค้ดจีน เล็กๆนี่ครับ เห็นไหมครับพี่ทางวัดจะตอกเฉพาะโค้ดจีนเล็กๆไว้ผม เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ ทางวัดครับผม โค้ดจีน ตัวด้านบนก็มีความหมายว่า ซิงครับผมซิง แปลว่าเฮงรุ่งเรืองครับผมแล้วก็ด้านล่างก็ ฟู่ ภาษาจีนคำว่าฟู่ครับผมก็คือ ร่ำรวยครับผม ก็รวมกันก็จะเป็น เฮงรุ่งเรือง ร่ำรวยครับผม ลักษณะเหรียญก็สวยงามมากนะพี่นะ เป็นเหรียญขนาดเล็กครับผม เดี๋ยวตัดให้พี่ดูครับผมว่า จะจิ๋วขนาดไหนครับผม เห็นไหมครับผมที่ผมแกะออกมาแล้วก็จะเป็นเหรียญขนาดเล็กนะพี่นะ ขนาดเล็ก ด้านหน้าก็จะเป็น พิมพ์หลวงปู่แผ้ว หันข้างครับผมแล้วก็ต่อโค้ดภาษาจีนไว้ ด้านบนภาษาจีนก็จะเป็นคำว่า ซิงครับผม แปลว่าเฮง รุ่งเรืองครับผมด้านล่าง ตรงนี้ ก็จะเป็นคำว่าฟู่ แปลว่า ร่ำรวยครับผม สองคำรวมกันก็จะแปลออกมาว่า เฮงรุ่งเรืองร่ำรวยครับผม ด้านหลังก็จะพิมพ์ โชคดี วัดรางหมัน 2568 นท.ก็คือจังหวัดนครปฐมนะผม แล้วก็เหนือคำว่าโชคดี ก็จะเป็นอักขระขอมณชาริติ เป็นคาถามหาลาภ หัวใจพระศิวลีครับผมที่อยู่ด้านบนคำว่าโชคดีนะ สวยงามมากครับพี่ เป็นเหรียญขนาดเล็กครับผมที่อยู่กับผมจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ เนื้อทองแดงรมดำ เดี๋ยวมาดูกันพี่ขนาดของเหรียญนะ ขนาดของเหรียญ โชคดีเฮงเฮง รวยรวยรุ่นแรกหลวงปู่แผ้ว ก็จะมีขนาดเล็กกว่าเหรียญ1 บาทเล็กน้อยครับผม เด็กห้อยได้ผู้ใหญ่ห้อยดี กุลสตรีห้อยก็สวยงามมากครับผม เห็นไหมครับพี่ ลักษณะ ขนาดของเหรียญก็จะเล็กกว่า เหรียญ1 บาทเล็กน้อยครับผม เอาไปใส่กรอบครับพี่ใส่กรอบก็จะสวยงามมากครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะ เด็กห้อยได้ผู้ใหญ่ห้อยดี กุลสตรี ห้อยแล้วก็สวยงามมากครับผม เหรียญ โชคดี เฮงเฮงรวยรวย หลวงปู่แผ้วเป็นเหรียญรุ่นแรกครับผม รุ่นแรก หลวงปู่แผ้วปวโรครับผม เหรียญโชคดีรุ่นแรกนะ ขนาดของเหรียญก็จะเล็กนะพี่นะ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดให้พี่ได้ ร่วมบุญ บูชากันนะผม ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง เหรียญละ250จัดส่งฟรีนะครับผม บูชา3เหรียญ700จัดส่งฟรีครับผม บูชา ร่วมบุญ5เหรียญ 1,000 จัดส่งฟรีครับผมก็เป็นเหรียญขนาดจิ๋วแต่แจ๋วครับผมเพราะว่า พุทธคุณ วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วพี่ๆก็น่าจะรู้ดีครับผม หลวงปู่แผ้ววัตถุมงคลของท่านก็จะโดดเด่นไปในด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะผมแล้วก็คงกระพันชาตรี สำหรับเหรียญ โชคดี เฮงเฮงรวยรวยรุ่นแรก จัดสร้างในวาระพิเศษ ในวาระหลวงปู่อายุครบ102 ปี 82 พรรษาผม ดังนั้นวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้ว พี่ๆเก็บได้ก็เก็บนะผมเพราะว่าวัตถุมงคลของท่าน ก็จะโดดเด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมแล้วก็ คงกระพันชาตรี สำหรับเหรียญโชคดีรุ่นนี้ก็ครบจบในที่เดียวผม ก็มีทั้งความโชคดี เฮงเฮง รวยรวยแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองครับผมแล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ต้องบอกได้เลยว่า ครบจบในที่เดียวครับผมสำหรับเหรียญรุ่น โชคดีเฮงเฮงรวยรวย หลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมันครับผม สวยงามมากครับผม ก็จะเป็นเหรียญขนาดจิ๋วนะพี่นะจิ๋วแต่แจ๋วครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะร่วมบุญบูชา ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม ผมเปิดให้พี่ได้บูชาร่วมบุญ บูชากันเพียงเหรียญละ 250 จัดส่งฟรีนะพี่นะ บูชา3เหรียญ700จัดส่งฟรีครับผม บูชา5เหรียญ 1,000 จัดส่งฟรีนะผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาเหรียญโชคดี วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม สวยงามมากครับพี่ ที่อยู่กับผมจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำอย่างเดียวนะพี่นะ ก็จะมีเฉพาะเนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงรมดำจะสร้างเพียง 19,999 เหรียญเท่านั้นนะผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับผมเพราะว่า พุทธคุณ พี่ๆก็น่าจะรู้ดีครับผมเพราะว่าหลวงปู่แผ้วท่าน วัตถุมงคลของท่านก็จะโดดเด่นไปในเรื่อง แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรีครับผม แต่สำหรับเหรียญโชคดีรุ่นนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่า ครบจบในที่เดียวก็คือมีทั้ง ความโชคดี เฮงเฮงรวยรวยและก็แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ในที่เดียวครับผมเพราะว่าหลวงปู่ท่านได้ปลุกเสกให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม เหรียญที่อยู่กับผมทุกเหรียญรับประกันแท้นะผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะ เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญรุ่นนี้จะไม่มีการตอกเลขโค้ด run number นะพี่นะ จะตอกเฉพาะ โค้ดจีนที่ทางวัดตอกไว้ครับผม เป็นโค้ดภาษาจีนครับผมก็คือ คำนี้ เป็นภาษาจีนคือคำว่าซิงครับผม แปลว่าเฮงรุ่งเรืองคำนี้ ก็คือคำว่าฟู่ แปลว่าร่ำรวยนะพี่นะ ดังนั้นสองคำรวมกันก็จะเป็น ซิงฟู่ หมายความว่า เฮงรุ่งเรืองร่ำรวยครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าตามที่ผมแจ้งไปครบจบในที่เดียวสำหรับเหรียญโชคดี หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันครับผม โอเคนะครับพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะร่วมบุญบูชา เหรียญโชคดีเฮงเฮงรวยรวย รุ่นแรกวาระพิเศษ จัดสร้างในวาระ ครบ102 ปี 82 พรรษา หลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมัน วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อ สมทบทุน สร้างพระมหาเจดีย์ และร่วมบุญลงทานวัดรางหมันนะผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ยังไงผมก็ฝากให้พี่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ